สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเลาะสวนเด้อทุกคนเนาะ มาซื้อข้าวโพดนำสาวอนจ้า ของสาวอนนะขายเบิดไปแล้วนะคะ อีแม่ขาย 2 มื้อเบิด 2-3 มื้อเบิด มันแนวว่ามันไฮ่นาเดียวเนาะ แต่กี้นะคิดว่าย่านมันขายยาก หมากข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวอีกอย่างหนึ่งนะเนาะ แต่ว่าบังเอิญรุ่นที่ของอีแม่นะบ่ปรับของผู้ใด เขาเจ้าก็เลยซื้อเนาะ เบิดไปแล้ว ต้นมันก็เบิด ตัดให้งัวเบิด เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง บ่ได้พาเลาะสวนแต่หลายมื้อแล้วเนาะ ไป ตอนนี้เฮาอยู่สวนข้าวโพดสาวอนนะคะ มันเป็นหยัง มันคืออยาก มันคือมัน ดอกมันคือหาวซะ
ดอกมันหาว
เนาะทุกคนเนาะ เอ้า
จะบ่ฮู้มันเป็นหยัง
เป็นอะไร หากหมากข้าวโพดนะบ่ทันแก่ หากดอกมันน่ะหาวแล้วเนาะ
โอ้ย ข้าวโพดก็มันบ่ทันแก่หั่นเอ้ย มันอ่อนอยู่
แต่ว่าอันขายนี่เพิ่นก็เลือกขายดอก หั้นก็ขายจักมื้อนี่นะ
หั้นก็ขายเช้านี่
หั้นก็ขายมื้อเช้านี่นะคะ
เลือกขาย
และอันนี้นะ เขาเจ้าอันบ้านห้วยม่วงได้อยากได้ อยากได้ 40 บาท เขาเจ้าอยากเอาไปห่อกาบ แต่กี้นะอยากได้หลายอยู่ ของเฮาอ่ะมันอ่อน แล้วเขาว่าเอาซ้ำ 40 บาทก็ได้ เอาไปเฮ็ดห่อกาบว่าซั่น เจ๊เราก็เลยเลือกหักให้เนาะ มื้อเช้านะเพิ่นก็เลือกหัก อยู่ลุ่มนะตายหลายหลาย เสียดายเด้ บัดฮอดอันหนึ่งกะแดดแฮง แล้วก็อีกอย่างตอนนั้นเราเอาน้ำลงในดินมันบวมเนาะเจ๊เนาะ
บวมน้ำ
เป็นตาเสียดาย เพราะว่ามันกำลังใส่ดอก กำลังแบบ กำลังสิได้เห็นผลหั้นนะ เออ กำลังสิได้กินหมากแท้ๆ เพราะว่าตายแล้ว นี่ เบิดสุดนี่ก็พักผ่อนนะคะ
ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้
ลงนาแล้ว มื้อนี้วันที่ 17 เนาะ มื้อสุดท้ายของสงกรานต์แล้ว อยากเปียกน้ำเด้ ว่าสิไปหลิ้นน้ำเด้มื้อแลงนี่ค่ะ
นี่น้ำหนอง
มื้อวานนี่พากันหลิ้นแล้วกับอีลอยน้ำหนองนะ เอา เฮาหลังจากที่ซุมเฮาเมือแล้วบ่ โอ้ย เฮาละมานอนแช่บักดนๆ หนึ่ง เฮาก็มาแช่บักดนๆ สองคนสองเอื้อน้อง แล้วก็เมือ มื้อนี้ซิตี้ยังเปิดอยู่ในมื้อสุดท้ายปะเจ๊
โอ้ เคยไปซิตี้
พาไปเล่นน้ำนี่ เขาก็เปิด เขาเจ้าเปิดบูธเบียร์แล้วก็มีน้ำลงมาแหละพี่น้อง พอเห็นน้ำตามสายยางค่ะเด้
นี่จ้า 40 บาท
นี่นะคะ แต่ว่าอันของเจ๊น่ะเป็นหมากข้าวโพดเหลืองเนาะ หมากข้าวโพด เหลืองหวานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเงินมาจ่าย นี่ ได้แล้ว
40 บาท
ป่ะ เลาะสวน เพิ่นบ่ทันได้พร้อมขาย บ่ได้มีแต่สวรรค์ดอกซื้อนะ วังค่ำนี่ก็มีลูกค้ามาถามซื้ออยู่ แต่น้องเมยบอกว่า มันเบิดแล้วว่าซั่น แท้นะมันทันได้แก่ แต่ว่าต้นมันคือมันสิตายนี่แหละเนาะ
มันเป็นหยัง
มันคือฮาก
มันเป็นหยัง ของผู้อื่นเขาคือบ่ไหม้นั่นเป็นใบไม้
เนาะ หรือว่าเป็นพยาธิใบแหมบ่
เป็นใบไม้แล้ว ของปลาลอยก็บ่เป็น หักเป็นแต่ดอกขาวของเรานะ ใบแหมใบไม้หน้าหดน่ะยังเปียกยังชุ่มอยู่เนี่ย
แต่เราหดซุมื้อเด้พี่น้อง หักเป็น
มันเป็นใบไม้จะบ่ฮู้มันเป็นหยัง
เราจะพาเลาะชมสวนยามมื้อแลงนะคะ ป๊าด วนลุมน่ะตายเบิด เดี๋ยวสิหันมาเบิ่งมื้อนี้ของอีพ่อแป้นจังป้างเด้อ สิบอกให้
เราตัดให้งัวบ่ได้ต้น
เออ ขายดิบขายดี แล้วก็ต้นมันก็ให้งัวพร้อม บ่ได้เสียจักอย่างนะจ๊ะ งัวก็ช่วงนี้ก็มีแฮงไปแน่เนาะ บ่ได้ไปเลาะท่ง ไปก็แต่ละมื้อขึ้นมา เหลือสองสามกกอยู่พุ้น เบิด ไฮ่นี่ก็มีแต่หมากแตงจ้ะ หมากแตงก็พอได้กินอยู่ กับยอดหมากอื้อ เบิดแล้วพี่น้อง สวนแป้นจังปาง ตะเว็นกำลังตกดินเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงอบอ้าว สงกรานต์ผ่านไป สถานีต่อไปก็ลงนาแล้ว บ่ทันได้เซาเมื่อยซ้ำ ดีแต่หมากบวบเนาะเจ๊เนาะ คือแบบปลูกยุกเดียวแล้วก็ได้กินดนแฮง ได้กินตลอด คือผักอันอื่นน่ะปลูกสองหอบ คือจั่งข้าวโพดปลูกสองหอบแล้ว แต่ว่าบวบน่ะยังเก็บได้เรื่อยๆ แต่ปีหน้าวางแผนใหม่ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดข้างใหญ่ๆ ปีนี้เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิหนักขนาดนี้เนาะ ของแนวบ่มีผู้ใดเคยปลูกบวบ ก็เลยเอาข้างน้อยๆมาเหน็บใส่หัวมันกองลงไปเบิดติ มันหนักพุ้น แม่น บัดนี้พอผัดเครือมันผัดลามไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศบ้านสวนยามมื้อแลงพี่น้องนี่แหละเนาะ สบายหูสบายตาจ้ะ แต่ว่ามีลมหน่อยๆ แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่วืดๆอยู่ น้ำก็เอาลงหนองบ่อนเดียวนะ อันนี้ข้างหมากถั่ว เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งข้าวโพดเจ๊ทางพู้น แกงหวายใส่ผักขมบ่ คุณยายอยากกินแกงหวายจ้ะ บ่ได้เลาะสวนหลายมื้อพี่น้อง ข้าวโพดจนขายเบิดเนาะ ของน้าสาวกำลังขายอีก สิพามาเบิ่งความเสียหายระหว่างตอนเอาน้ำลงเนาะ เพราะว่ามันบางบ่อนกะ เราเอาสายยางหดแต่ก่อนอะ แต่ว่าต่อมาก็เลยเอาน้ำจากอันนั้นมาหด นี่ เป่งน้ำลงไปแล้วบ่อนมันใกล้น้ำนะ ดินมันบวมมันเลยตาย เป็นตาเสียดายเนาะ มันตายหลายเติบได้ เพราะว่ามันกำลังเหน็บผัก แต่ว่าทางนอกนะบ่งามปานใดเด้ งัวกับเขาพองัว แบ้กับพอแบ้ นี่ เบิดชุดนี้ก็พักผ่อนเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันมีผู้ใดพักอยู่ ในนี่คืองามอยู่ไส ในนี่ก็ของเจ้าบ่ สะวอน แต่ว่าในสวนนะเซิงนี่งามอยู่เนาะ กะผักใหญ่อยู่ได้ล่ะ เออ อันนี้เป็นตาแก่อยู่พี่น้อง สะวอนเห็นในมันออกมา นี่ เห็นบ่ ในมันออกมานะคะ นี่ ในมันหล่นออกมา ไฮ่นะเป็นตาแก่อยู่ ลาวคือบ่เลือกไฮ่นี่ให้เฮาเนาะ นี่ มีแต่ผักใหญ่ๆ เออ มื้อเช้านี้ลาวมาหักแถวนี้แหละจ้ะ ยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ ผู้ ตะเว็นลงแล้ว ได้แล้วเนาะ แล้วก็สิย่างเมือเถียงพี่น้อง หลังจากพาเลาะสวนหลายมื้อ แล้วบ่าวมาแต่ขายกะแลมพอดี ปั๊บไปลัดเบิ่ง ขายเบิดบ่มื้อนี้เนาะ เบิดบ่ ไปหาลัดกินกะแลมดีกว่า อันนี้บ่อนอันโครงการใหม่บ่าวหมีพี่น้อง เลี้ยงตั๊กแตนเนาะ มันกำลังเบาะ กำลังตัวน้อยๆ หนึ่ง สอนมาเบิ่งมื้อเช้านี่ ขายเบิดอยู่นะบ่าว
สบายดีพี่น้อง เบิดพี่น้องเบิด ไปขายบุญผ้าป่า
ป้า
บ่คือคนบ่หลาย บ่ายโมงลูกค้าน้ำพองโตน้ำจันทร์น้ำพอง
ไปทางใดก็บ่สู้แก้วเคยไปเนาะ
บ่คือถิ่นเฮาเคยไป แล่นตามเวลาตามลูกค้า
ไปทางอื่นหรือแบบเขาเจ้าบ่เคยซื้อเขาก็บ่ซื้อเด้พี่น้อง
แม่น
แต่ว่าตาไปอันแถวบ้านนาพองที่เราเคยไปขาย แบบไปขายซุมื้อก็กินซุมื้อเนาะ ป้า
มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น
กองอันเนี้ย
สิได้ทุนหรือสิบ่ได้ทุน
ตั้งแต่บุญบ้าน แล้วบ่าวเราบ่เคยหยุดเลยนะคะ หลังบุญบ้านแล้วเราหาเงินอย่างเดียว ไผสิสงกรานต์ก็สงโลด
แต่ว่ามื้ออื่นนี่หยุดเด้อพี่น้อง
รวยคนเดียว เอาสิไปใส่
อ้ายเพิ่นสิกลับลงไปทำงานแล้วก็เลยสิหยุด สิไป
อยู่บ้านนาหวานนะ
ปิกนิกกัน
อ๋อ โอ้ ให้ติดก้นไปได้ไหมตี้
ไป ไปนะ ชวนไอ้ลอยชวนอีไปนำ
เดี๋ยวติดก้นนะบ่าว ลงไปตูดบ้านนาหวาพี่น้อง <laughs> อ้าย
มานับ เพิ่นสิไป มานับพี่น้องว่าสิได้จักบาท
ป๊าด รวยขนาดเรานับเงินโซ่เขาเลยนะทุกคน <laughs> เสี่ยซีแล้ว ซุมื้อนี้เราเป็นเสี่ยไปแล้ว
แต่ว่ากะแลมบ่ได้หลายเด้อมื้อนี้
กะแลมเคิ่งถังบ่
ก็เลยเคิ่งอยู่จ้ะ
แต่ว่าอัน
ได้ส่ำใด
ลูกค้าเราเสียไปนำบ่ เขาเซามาเอาแหละ
ลูกค้านะ
คนหนึ่ง
เพิ่นเซามาเอาก็คือว่าเพิ่นนั่นแบบว่า รับหลายหม่องน่ะเด้ มาเอานำเฮาแล้วผัดไปเอาหม่องอื่นน่ะเด้ ผัดไปขายแล้วบาดนี้ลูกค้าเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นน่ะเด้ เนาะ เคยกินตัวนี้แล้วไปกินตัวนั้นแล้วบาดนี้ผัดไปมื้อลำแล้วเขาบ่กินน่ะเด้ เขาบ่เชื่อน่ะเด้ บ่ต่างหยังกับว่าเข้าร้านอาหารแหละพี่น้อง ร้าน
แบบว่าร้านหนึ่งเฮ็ดแซ่บ
ห้าดาว ร้านสามดาว
เออ ร้านหนึ่งเฮ็ดบ่แซ่บสิเด้
แล้วเขาบ่เชื่อแล้วเขาบ่กินมัน
เราขายสลับกันไปสลับกันมา ถ้าขายแบบแบรนด์เดียวแท้ๆ ก็น่าสิได้ขาย
ดีแล้วยังเงินบ่ทันได้ติดแบรนด์ให้ ตะกี้ว่าสิติดแบรนด์ให้ เกือบเขาเอาแบรนด์ข้อยไปอ้างอิงอีก
นั่นเด้ เกือบไปแล้ว
บ้านนี้เซาคิดแล้วสิติดให้แต่ถังยางมัน ถ้าเป็นถังยางนะคือไอ้กินน้องทำแล้ว
นะจ๊ะ เสร็จแบรนด์
อ้าว น้องทำไปใช่ว่าคือบ่มานับเงินวะ
เพิ่นไปเกือไก่กับเบากีอยู่สวนพู้น
แม่นบ่ นับมันก็เด้อ สิได้จักบาทนี่
อ่ะ นับ นับ ได้หลายพันอยู่จ้ะ ลุ้นสิจะได้กำไร
แพงมานับซอยในหลายก็ดอกนี่
มึงในเราน่ะรวยๆ แล้วนับเงินอ่างเฮาอยู่เว้ย
มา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  สู้สาวแสงบ่ได้ดอก เมื่อยก็บ่ได้เมื่อย แดดก็บ่ได้แดด อยู่เฮือน
โอ้ย กะส่งกันเด้ ตากแดดอยู่ ส่งจนหน้าอยากไหม้ มื้อนี้ขายดีสองมื้อแล้วนะ เฮาละขายดี
นั่นแหละ
เลยนะ
นั่นแหละ
สาวแสงก็ช่วงนี้มันอากาศร้อนเนาะ
แสงช่วงนี้นั่น
เนาะ ขายดีเนาะ
ถ้าเฮาบ่ปิดร้านน่ะได้ขาย
เฝ้าโกยเอาก็ยังว่าจนบ่ปิดฮอดร้านประสบการณ์ก็ได้
ฮู้บ่ว่าขายดีของนางน่ะเท่าใดพี่น้อง 100 แก้วนะจ๊ะ 100 กว่าแก้วเนาะ
100 แก้วก็คูณไปพี่น้อง คูณสอง
มื้อนี้กับมื้อวานบ่
100 คูณ 20 พี่น้อง
มันมีจอก 25 20 บาท 25 บาท 30 บาทนะคะ
เพิ่นมาหาเฮ็ดขี้โกงเด้อเพิ่น เคยขายจอก 20 ไปขายจอก 25
ถ้าปั่นนะนางขาย 25
เคยขายจอก 7,000 ขายจอก 10,000 มื้อนี้
ผูกป๊าดโถ แสดงว่ามื้อนี้รวย
20,000 นำไปเบิด
โอ้ย ไปมันก็ให้เฮาคอยเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปหลิ้นน้ำ
ขายข้าวจี่นะ
แสง
จอก 10 บาท ฟาดเข้าจอก 20 มื้อนี้
มาขอเงินนั่นน่ะบ่าวก็ ซื้อขนมฮอน
จะได้อารมณ์ดี
<laughs> ลุ้นสิได้เท่าไหร่ นางขายน้ำดีพี่น้อง 2 วันแล้ว มื้อนี้ 100
ตั้งแต่สงกรานต์มาเฮา
บ่ต้องสงสัยเด้อพี่น้อง ว่าขายแต่ละมื้อสิได้ส่ำใด บ่ท้อแบบว่าเขาเหมาไปนะถัง 3,000 น่ะ คือว่ากะแลมที่พ่อน้องเหมยไปขายถังหนึ่งน่ะบ่ได้ส่ำมันเฮ็ดให้เขาถัง 3,000 ดอก
แม่นอยู่ ได้หน่อยแต่ก็ได้ซุมื้อ
แม่น
ก็ดีกว่าเฮา
บางคนก็สิถามว่า เจ้าเฮ็ดให้เขาเหมานี่ถัง 3,000 เจ้าไปขายเอง เจ้าได้มื้อละ 5,000 บ่ บ่แม่นพี่น้อง เฮ็ดไปขายเองบ่ได้เฮ็ดหลายปานนั้น
เราบ่ได้เฮ็ดเต็มถังเด้
แม่น ถ้าเฮ็ดให้เขานะ เฮาก็เฮ็ดเต็มถัง
เพราะว่าอันนี้นะเฮ็ดส่ำกำลังเจ้าของเฮ็ดได้นะทุกคน แบบคิดว่าเจ้าของเฮ็ดส่ำนี้ขายเบิด ก็คือเอาส่ำนี้เนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายกว่าหั้นมันก็สิแบบแพ้เจ้าของ ต้องค่ำมืดอีก ต้องเขียวขายให้เบิด
100 เท่าใด 65 เลยเนาะ
แม่น
แม่น ป้า ตั้งแต่สงกรานต์มื้อละ 100 แก้ว 100 แก้วเรายิงนะคะ
70-80
70-80 จอก ป้าด บ้านเฮาถือว่าขายดีแฮงแล้วเลยนะ
โอ้ยเนาะ เปิดร้านใหม่ๆ ก็สองสามแก้ว สี่ห้าแก้ว 10 แก้วนี่ โอ้ย ดีใจบักใหญ่เลย
ตั้งแต่ช่วงนางเปิดร้านใหม่นะ มื้อหนึ่งได้ขายแก้วหนึ่งเบิดมื้อนะพี่น้อง
นั่งจนเหงานอนเมื่อยนอนเมื่อยนอน
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งกับปีแล้วนี่เขาเจ้าบ่ได้ฮู้เนาะ
เฮาก็พัฒนาเนาะ ฝีมือ รสชาติ แม่น เฮาก็แบบว่า
แล้วว่าเอาไปขาย แล้วว่าประกาศเด้อ
แน่เด้อ
ใครอยากกินกาแฟแซ่บหรือว่าน้ำแซ่บนะ ให้แวะร้านละบ่าวเด้อ ละบ่าว
นั่น เห็นบ่
ปิเลปิเลของประจักษ์เขาเจ้า
ผู้ไทย
มีคนโปรโมทให้นี่เอง
อยู่ฝั่งซ้ายมือ
น่ะ เห็นบ่
แซ่บสุด เขาว่าคันบ่แซ่บบ่ให้เงินได้ มาเอานำข่อยก็ได้ว่ะ
ดีนะคะ เฮาต้องโปรโมทสินค้าแบบนี้ เพราะว่าผู้ใดมาฮ้านกะ เพราะว่าอยู่
แซ่บ เขาก็ยังมาแวะถามหาได้ในเฮือนนะ
เพราะว่าอยู่หน้าฮ้านเฮาก็มีกะแลมแซ่บขายอยู่แล้วเด้ทุกคนเนาะ อันนี้กาแฟแฟร์นะ บ่าวเราไปขายกาแฟ ไปขายอันกะแลมกะบอกเขาไปว่าฮ้านกาแฟแซ่บตั้งอยู่ไส
อันนี้คือซอยเหลือกันและกันนะจ๊ะ
เนาะ แม่นจ้ะ
กะแลมแซ่บก็มีค่ะ
แสดงว่าปีนี้ต้องรุ่งแน่ๆ
จะรุ่งหรือร่วงก็ไม่รู้
คันมันสิร่วงมันต้องร่วงแต่ปีแล้วแล้ว เพอเบิดมื้อได้ขายแก้วเดียว แต่ก็ยังรอดมาฮอดปีนี้เนาะ ปีนี้คนก็ฮู้หลาย
แม่คะ
ก็ได้ขายดี
แม่จะบอกคะ
บ่ต้องเมือดอก ไปหาสับท่อน้ำ
เมื่อยฮ้อนแล้วอ่ะ เมื่อยฮ้อน
ฮู้บ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นเข้าไปนอนแอร์
ติดแอร์ได้บาดนี้ ถิ่มเฮาไว้อยู่เฮือนอีกแล้วบาดนี้
เพิ่นเข้าไปนอนห้องแอร์เดี๋ยวเมื่อคืนนี้เอ้ย
เอ้า ถิ่มป้าเฮาผู้เดียว
เมือเฮือนน่ะเสียหญ้าสับท่อน้ำบ่ได้ยังจะน้ำเบิดแท่งหนึ่งพี่น้อง
อีแม่น่ะท่อแตกแท่งก็บ่บอกเคย
บอกก็เด้
มันก็ไคแต่ว่าเรามาอยู่หน้าเจ้าก็สิบ่ได้เปลืองค่าไฟ
เราเฮ็ดน้ำเบิดแท่งหนึ่ง
เราเปิดน้ำแต่ละมื้อน่ะเบิดจักเท่าไหร่
ท่อแตกคิดว่าแตกน้อย เดี๋ยวมาตื่นมาน่ะไปเปิดน้ำในแท่งบ่มีจักอย่าง ออกขึ้นเบิด
พ่อก็ว่าข้อยเมือลืมบอกพ่อก็ว่าลืมเบิ่งอะไรแม่เขาว่า
เฮ็ดแล้วเลย
มื้อนี้เรามาเฮ็ดแล้ว ดูแท้ดูว่าหญ้าจะบ่ได้มีจักกก
น้ำมันคือบ่ออกไปส่องหาไปเบิ่ง โอ้
อันนี้แล้วพี่น้องคนรวย นั่งบ่ได้นั่งซื่อๆ เหี่ยวก็ยังลกหญ้า
อีแม่เฒ่าเอ้ย ท่อแตกอึกกระทึก
รวยแต่แม่เฒ่านี่แหละ
แม่เฒ่ารวยจ้ะ
แม่เฒ่ารวย
ได้จักพัน
อันนี้
จัก มันสิได้ทุนอยู่บ่นี่
200 อันนี้ แปด เก้า 10
2,000 1 2 2,300
สี่ห้า
2,300
สี่ห้า อันนี้ 200
2,400 2,500
หก
2,600 2,700 2,800 มื้อนี้เจ้าขายได้ 3,000 พุ้น
อันนี้ 200
แง่ได้ 3,000 หลายกว่ามื้อวานอีก
โอ้ แจ็คพอต มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อวานจ้ะ ป้าด ดีใจนำ
มื้อวานน่ะจอกบ่พอได้ไปซื้อจอกเขาอีก ปาด รถแห่มื้อวานนี่บ่ได้อันนั้นใด บ่แม่นแต่ว่าผู้ฟ้อนน่ะอยากตาย ผู้ขายนี่อยากตาย ปบเขาไปนอน มันฮ้อนใน มันจักอิหยังมันฮ้อนวานนี่จนจะตาย
คนหลายนี่ขายกะแลมนะเมื่อยอย่างหนึ่ง พี่น้อง ตักแล้วมือโพงเบิด
ตักเมื่อย
สวรรค์เคยแล้ว ตอนเฮาไปเฮ็ดโฮงทานน่ะ หลาบเลยจ้ะ
ถ้าไผอยากมาเหมาแบบว่าเหมาเทื่อละ 100 เทื่อละ 200-300 นี่บ่เหมาก็ได้ ลุบพี่น้อง เหมาถังไปเลย 3,000 บ้านนาพองเหมาไปเมื่อวานนี่นะ ผู้มักมายอม
<laughs>
เต้าแล้วเพิ่นว่า คันอยากซื้อกินเทื่อละ 400-500 นี่สิเหมาไปถังโลดเพิ่นว่า ยอมกะแลม
สรุปก็คือมื้อนี้ขายดีจ้า ได้ 3,000 บาทเนาะ ได้หลายกว่า
3,000 บาทนี่บ่แม่นว่าเต็มถังคือเฮ็ดอันส่งอันแบบเขาเหมาไปถังเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้หลายปานนั้น
ครึ่งถังอยู่บ่นี่นะ
เลยครึ่งอยู่
เลยครึ่งหน่อยหนึ่ง
แต่บ่ได้เต็มปานนั้น
แต่ว่าอันนี้ทั้งทุนทั้งกำไรเดี๋ยวบ่ทันได้หักออกนะจ๊ะ
หักออกก็ได้อยู่
ก็พอได้เนาะ บ้านเฮาส่ำนี้ถือว่าได้แล้ว หาเงินได้ส่ำนี้
โอ้ย
เพราะว่าเขา
งานแห่งเบิดมื้อ มื้อละ 200
แถวบ้านเฮาเขาจ้างนะ
จ่ายไปหลายเนาะ
มื้อละ 200 บาทเท่านั้น
เขาบ่ได้ซื้อ ห้องบ่ได้เช่า
มื้อละกำไร
มื้อละ มื้อใดเมื่อยเฮาก็หยุดเนาะ คือมื้ออื่นนี่บ่เมื่อยเฮาหยุด
<laughs>
เพราะพี่ชายเพิ่นสิกลับลงไปทำงาน
อ้ายเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วเนาะ
ไป
กินเลี้ยงสังสรรค์
พี่น้องนะ อยากเป็น จักอยากว่าไปหยังเนาะ ไปแบบว่าเนื้อกินเลี้ยงสังสรรค์กันจักหน่อย
สังสรรค์ในครอบครัวนี่แหละ ไปหาเอื้อยหาน้องเนาะ คือจั่งเฮานี่แหละ
สิได้กินบ่ได้กินดอก
เว้ามาแล้วก็ปีนี้ซ้อนบ่ทันได้อันนั้นซ้ำ ทันได้ฮดอีพ่ออีแม่ซ้ำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดมื้อใดดี
ไปแล้วว่าใจบ่ดีอยากฮ้าย เขาได้วัดโทรนำอีก
เอ้า
อันไปฮอดหันบักหินกับบักจ้อยเอิ้นจูดบิดอย่างเดียวบ่จอด ไอ้วันโทรนำจอดก็เดียว บักปะรวยโทรนำก็เดียว สิเมากะแลมอยู่อันผาป่า มาโยนมาเอิ้นอีก
โทรหาอันคิดว่าโทรศัพท์อยู่นำหนองทามเฮ้ยเนาะ บ่แล้วผัดนำน้าบ่าว
ข้อยก็ยังฮ้าย เจ้ามาเอิ้นข้อยนี่ ลูกค้าข้อยถ่าอยู่นะพ้อง ลงไป เขาโทรนำอยู่ได้ เขากินเบิด 300 400 นี่นะ
เพิ่นมีลูกค้าประจำเนาะ ถ้ามื้อใดบ่ไปก็โทรหาพี่น้อง แต่ว่าลาวได้ขายดีแฮงเด้ บ้านนาพอง บ้านท่าพุ้นเนาะ อยู่แคมริมฝั่งโขง
ขายเงินบาทพี่น้อง
เออ แถวท่าเขาเจ้าใช้แต่เงินบาทเด้
เออ ผู้มาซื้อน้ำมาคำมาแต่นาจารย์ผู้ใดมา
แน่เด้อ มื้ออื่นนี่วันที่เท่าใดวัน มื้อนี้วันที่ 17 แล้วเนาะ มื้ออื่น 18 นี่ก็แว่วๆมา มื้อวานเขาลัดข้อยอยู่กลางทาง เขาอยากได้ไปอีกครั้งหนึ่งอยู่นครไพ แต่ว่ายังบ่เห็นโทรมา เพิ่นบอกว่าสิโทรมาบอก แต่ว่าเอาแน่นอนเพิ่น
นะจ๊ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆ ได้ขายดีเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตลาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งว่า ปีนี้ใครจะรวยนะคะ สุดท้าย
รวยแน่นอน
ถ้าไปเบิ่งตอนที่ลงนา ลงนาแล้วบ่าวผัดหยุดเนาะ มันรวยคนเดียว มันบ่ได้ปิดฮ้าน เอาบ่หยุดบ่
บ่
เฮาบ่หยุดค่ะ เฮาสู้
ละบ่าวสิยืมเงินแสงซื้อถังเงินสี่เหลี่ยมมาใส่ก้นรถ
อาจัดไปจ้า เรื่องหาเงินนี่บ่มีไผแพ้ไผก็ดีเลยพี่น้อง แข่งกันหาเงินจังสิได้แข่งกันรวยนะคะ คันแข่งกันขี้คร้านนี่ก็บ่ไหวเด้
มีบัญชีไทยสั่งถังให้อยู่พุ้นแหละ รัชดาอยู่
เพราะว่าอยู่พุ้นมันก็สิถืกกว่า แต่ว่าอยู่แถวลาวน่ะ มันบ่มีขาย
ขายดีคือเก่าเลย
ขายดีคือเก่า เจ้าน่ะดำนาเกี่ยวข้าว นะจ๊ะ สั่งแฮงง่าย มีแต่นั่งถ่า เออ มื้อใดเขาบ่โทรมาก็จูดธูป จักหน่อยก็โทรมาติ๊งติ๊ง
นะคะ ผู้ใดบ่ซื้อก็สิจูดธูปให้ซื้อเด้อจ้า ผู้ใดฟังไว้ดีๆ เด้อพี่น้อง
แล้วว่า
เออ
น้องติดเสน่ห์สาวแสงเด้อ ຕ້ອງຄິດຮອດທຸກຄົນ.
ຄິດຮອດອີ່ຫຼີ ຂະໜາດຜູ້ບ່າວວັດປະຄອງ
ຂ້ອຍໄປຂຶ້ນມາດູມື້ນີ້ເດ້ ບ້ານດົງດອກໄມ້ເນາະ ເຂົາບໍ່ເຄີຍກິນ ເຂົາບໍ່ຊື້ ບໍ່ຊື້ ບາດນີ້ລູກເພິ່ນລະໃຫ້ຢາກ ມັນຊື້ຈອກຫ້າຈອກໜຶ່ງ <coughs> ເພິ່ນລະວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ລູກກິນຫຼາຍ ກິນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ນຳໄປຊື້ຫົວບ້ານອີກ ແຊບ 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 ເບິດເປັນ 10 ຈອກ.
ດຽວຊິຂໍອະນຸຍາດລາເມືອລະເດີເນາະ ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວແປັບສະຫວັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວຈ້າ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍເດີທີ່ຕິດຕາມ.
ปะ โปรดติดตามนะคะ ว่าใครจะรุ่งกว่ากันระหว่างสองคนนี้
อยากได้ไหมใบซาว
โอ้ย เมื่อวานได้หา
เอ้า